กรณีของ นายวิมวัยห้าสิบเก้าปีนะคะที่เป็นช่างเครื่องส่ง ออกอากาศของทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก่อเหตุเอาปืนไปกราดยิงเพื่อนร่วมงานตายไปสามศพแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนเป็นข่าวชวนสยองไม่น่าเชื่อว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้จริงนะคะวันนี้ Excite ไทยโพสต์ลงหน้าหนึ่ง อัปเดตเรื่องนี้ขึ้นมานะคะว่า มีความข้องใจ ว่าช่างวิมเนี่ยมีอาการเกี่ยวกับระบบประสาทต้องกินยาระงับประสาทมาก่อน ทำไมถึง มีใบอนุญาตในการพกปืนได้ มีใบอนุญาตในการพกปืนได้ค่ะ ทั้งที่มีสภาวะจิตใจไม่ปกติระบบประสาทไม่ปกติ ฉบับ Excite ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่สุดๆข้องใจ ทำไมมีใบอนุญาตให้กับคนจิตป่วยพกปืนได้นี่คือเรื่องที่แปลกแต่จริงแล้วเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ประมาณเก้าโมงเช้าตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกค่ะ นำกำลังชุดสืบสวนทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่าห้าสิบนายไปควบคุมตัวนายวิมสอนสุดวัยห้าสิบเก้าปีนายช่างเครื่องส่ง ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือว่าสวทจังหวัดพิษณุโลกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากนายวิมได้ใช้ปืนขนาดเก้ามมแล้วก็จุดสามแปดสองกระบอกยิงเพื่อนร่วมงานตายสลดสามศพแบบไล่บี้ไล่ยิงเนี่ยนะคะตายไปสามศพแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ ในสถานีวิทยุสวทพิษณุโลกอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกเป็นเหตุการณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวนายวิมไปทำแผนจุดแรก จุดแรกนายวิมใช้ปืนยิงนายจิรวุฒิสุเมธเทพานันท์วัยสี่สิบเจ็ดปี เป็นช่วงที่นายจิรวุฒิกำลัง กำลังเดินเข้าไปณอาคารของสวทพิษณุโลก แล้วก็กำลังปีนบันไดปรับกล้องวงจรปิดอยู่ที่ห้องโถงด้านหน้า นายจิรวุฒิถูกนายวิมยิงเข้าไปสามนัดเสียชีวิตคาที่ นี่คือจุดแรกที่ทำแผนเมื่อวานนี้ จุดที่สองเป็นห้องควบคุมเครื่องส่ง เป็นการทำแผนช่วงที่นายวิมเนี่ยเอาปืนยิงนายภูมิสลันพันภูมินะคะ นายภูมิสลันพันภูมิวัยห้าสิบห้าปีเป็นนายช่างอาวุโส นายภูมิสลันเนี่ยกำลังดูแลงานออกอากาศกำลังออกอากาศสดเป็นคลื่น เอ เอ็ม ของสวทพิษณุโลกแล้วก็มีดีเจผู้หญิงเนี่ยจัดรายการสดอยู่ด้วยนะคะ ต้องมาหลบนายวิมมุดไปหลบอยู่แต่นายวิมก็ตามไปยิงนายภูมิสลันห้านัดเสียชีวิตคาที่ในห้องส่งออกอากาศนะคะอันนี้ก็เป็นการทำแผนเมื่อวานนี้จุดนี้จุดที่สอง แล้วก็ จุดที่จุดที่สามนะคะจุดที่สามเป็นจุดที่นายวิมไปยิงนายปรุงจันแดงวัยห้าสิบหกปีนายปรุงเป็นช่างเครื่องส่ง นายปรุงเนี่ยมาเห็นเหตุการณ์นะคะนายวิมก็เลยกะยิงนายปรุงเพื่อปิดปากนายปรุงก็วิ่งหนี นายวิมก็ไล่ไล่ยิงกระทั่งนายปรุงถูกยิงที่คางแล้วก็ที่อกอาการสาหัสแต่ว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะนายปรุงคนนี้คือคนที่บาดเจ็บเป็นจุดที่ทำแผนเมื่อวานนี้จุดที่สาม จุดที่สี่ด้านหลังอาคารของสวทพิษณุโลก นายวิมใช้มีดหมอ คือเอาปืนยิงร่างผอ.สานิตบุตรมางกูลวัยหกสิบปีผอ.สวทพิษณุโลกถูกปืนยิงทั้งหมดห้านัด แล้วก็นายวิมคร่อมร่างของผอ.สานิตเอามีดจ้วงแทงอีกนะคะเนี่ยล่ะค่ะจ้วงแทงอีกสี่แผลกระทั่งเสียชีวิตคาที่ ก็เป็นทั้งหมดค่ะที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่ไปตั้งห้าสิบนายเพราะว่ากลัวเรื่องของการรุมประชาทัณฑ์นะคะไปกันตั้งห้าสิบนายเนี่ยกลัวนายวิมเจอรุมประชาทัณฑ์ก็เลยเอากำลังไปเยอะคุมนายวินคุมนายวิมคนเดียวตั้งห้าสิบนายนะคะค่ะ งานนี้นะคะมีการทำแผนเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกค่ะเตรียม ส่งฟ้องศาลวันนี้นะคะเตรียมทำเรื่องส่งนายวิมฟ้องศาลวันนี้ ข้อหาเจตนาฆ่าให้คนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนั่นแหละนะคะแล้วก็พกปืนไปในที่สาธารณะ งานนี้นะคะนายวิมบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนนับหนึ่งถึงพันแล้ว ก่อนเกิดเหตุตนนั่งนับหนึ่งถึงพัน ผ่านทุกอย่างมาแล้ว แล้วก็ยืนยันว่า กินยาระงับประสาทมาแล้วด้วยนะคะค่ะ เสร็จแล้วก็ไปก่อเหตุ อันนี้เรียกได้ว่ายอมรับว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากว่าถูกเพื่อนร่วมงานเนี่ยตำหนิ จนกลายเป็นความไม่พอใจสะสม อย่างนายจิรวุฒิเนี่ยวัยสี่สิบเจ็ดปีช่างไฟฟ้าอาวุโสที่นายวิมไปยิงตอนที่เขากำลังปีนปรับกล้องวงจรปิดนะคะสามนัดกระทั่งนายจิรวุฒิเสียชีวิตเนี่ย นายวิมบอกว่าไม่พอใจที่นายจิรวุฒิเนี่ยตำหนิตนมาตลอด จนตนเกิดความไม่พอใจสะสมและถึงจุดที่ไม่ไหว ก็เลยพกอาวุธเข้าไปก่อเหตุในสวทพิษณุโลก ส่วนนายภูมิสรันที่ยิงเพราะว่านายภูมิสรันเป็นคนที่ชอบเสี้ยมเสี้ยมให้คนรังเกียจตน เนี่ยก็เลยแบบว่าเป้าหมายที่ยิงอ่ะตั้งใจยิงให้ตายอยู่แล้ว ส่วนผอ.สานิต นายวิมบอกว่าผอ.สานิตไม่ได้ตั้งใจฆ่าให้ตายเลยแต่กลับแต่กลับกลายแบบทุกทุกทนกว่า คือกลับกลายไปว่าผอ.สานิตถูกฆ่าตาย สภาพทั้งปืนทั้งมีดเนี่ยหนักหนากว่ารายอื่นทั้งที่ผอ.สาผอ.สานิตเนี่ย ไม่ได้อยู่ในข่ายที่นายวิมต้องการฆ่ามาตั้งแต่ต้น แต่ทีนี้นายวิมบอกว่าทำไมไปฆ่าผอ.สานิต ผอ.สานิตผอ.สวท.พิษณุโลกเนี่ย ไม่ได้คิดจะฆ่า แต่พอตนฆ่าเพื่อนร่วมงานไปแล้วสองคน จู่ๆผอ.สานิตก็โผล่เข้ามาถาโถมใส่ตน ชกต่อยตนยื้อยุดฉุดกระชากกัน นั่นแหละค่ะก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจเอาปืนเนี่ยที่มีอยู่ เอาเอามาใช้เพื่อป้องกันตนเอง นะนายวิมบอกว่า นายสานิตเนี่ยนะโหมเข้าใส่ตน มีการต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกันแล้วก็หักข้อมือกันมีการหักข้อมือกันด้วย นายวิมบอกว่าผมเอามือข้างหนึ่งดันคางผอ.สานิตไว้ และปืนก็ส่ายไปส่ายมาในกระเป๋าผมมีมีดหมออยู่เพราะผมเป็นคนที่ชอบไสยศาสตร์จะพกมีดหมอเอาไว้ ตอนนั้นคิดว่าถ้าผอ.แย่งปืนผมไปผมตายแน่ผมเลยเอามือค้ำคอที่ผอ.ไว้แล้วก็หยิบมีดไปจ้วงแทงตัดขั้วหัวใจของผอ.แล้วก็เอาปืนยิงผอ.นะคะ เนี่ย ผมฆ่าผอ.สานิตทั้งที่ผมไม่ได้คิดจะฆ่าและผมไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองผอ.สานิตแต่อย่างใด เพียงแต่เขามาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเขาก็มายื้อยุดฉุดกระชากกับตน ถ้าเขารอดผมก็โอเค แต่ความรู้สึกตอนนั้นผมหน้ามืดแล้วผมคงต้องฆ่าเขาแล้วนะคะนี่ก็คือเหตุผลที่ฆ่าผอ.สานิตทั้งที่ไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีอะไรจะไปฆ่าผอ.สานิตมาก่อนหน้านี้เลยแต่ผอ.สานิตกลับกลายเป็นศพที่ตายแบบทุรนที่สุดนะคะ งานนี้นะคะทางตำรวจก็แจ้งว่ามีการทำแผนทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่มีการรุมประชาทัณฑ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกอย่างก็เป็นการทำแผนผ่านพ้นด้วยดีแล้วก็ทราบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่านายวิมมีปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนร่วมงานเจ้าตัวก็สารภาพแล้วแล้วก็ยืนยันว่ากินยาระงับประสาทมาแล้วด้วย เพราะตอนแรกรปภ.ที่เป็นเพื่อนซี้ของนายวิมบอกว่านายวิมเนี่ยมีอาการทางประสาทไม่ปกติต้องกินยาสงสัยไม่ได้กินยาแต่นายวิมบอกตำรวจว่าเขากินยาระงับประสาทมาแล้วด้วย นะคะแล้วก็ยังมียารักษาโรคส่วนตัวทั้งหืดหอบหัวใจนะคะงานนี้ตำรวจก็ได้ขอประวัติการรักษาโรคจากโรงพยาบาลพุทธชินราชมาประกอบสำนวนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการทำพิธีศพผู้ตายทั้งสามศพนะคะแล้วก็บำเพ็ญกุศลที่วัดคูหาสวรรค์เหมือนกันทั้งสามศพนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะซึ่งญาติญาติแต่ละคนบอกไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะญาติญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยต่างเสียอกเสียใจไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคิดว่าสวทเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าจะปลอดภัยแล้ว นะแต่ละคนทำงานก็น่าจะมีวุฒิภาวะเรื่องราวของอารมณ์และก็สติแต่ไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีการเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ ฆ่านะคะผู้ที่ฆ่าคนตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาของผอ.สานิตนะคะ ภรรยาของผอ.สานิตชื่อว่านางวาสนาบุตรมางกูล เธอบอกว่า ขอให้ คดีนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ขอให้มีบทลงโทษชดใช้ความผิดสามีของตนเป็นคนดีไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงลงมือได้ลงคออย่างเหี้ยมโหดขนาดนี้นะคะค่ะ เนี่ยแหละแล้วบอกว่าสามีของตนทำงานอีกไม่กี่เดือนก็จะเกษียณแล้วแต่ได้มาเจอเรื่องนี้ซะก่อนเป็นเรื่องที่เศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งเป็นเหตุการณ์การตายอย่างกระทันหันยังทำใจไม่ได้นะคะนี่คือภรรยาของผอ.สานิตนางวาสนาก็บอกกับนักข่าวตามนี้ค่ะ แล้วก็ปมปัญหาขัดแย้งในสำนักงานนั้น ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะที่นายวิมระบุว่ามีปัญหาระหว่างกับนายวิมเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นญาติของนายจิรวุฒิหรือว่าญาติของนายภูมิสลันญาติบอกไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เลยไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนมารู้อีกทีก็ถูกยิงตายไปแล้วเนี่ย ทีนี้ประเด็นก็คือว่านายวิมเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพจิต ญาติของผู้เสียชีวิตก็กังวล กังวลว่านายวิมมีปัญหาสุขภาพจิตอาจจะเอาเรื่องนี้ทำให้ตนเองรอดได้ นะอาจจะเอาเรื่องปัญหาสุขภาพจิตมาทำให้นายวิมรอดจากคดีนี้ได้นี่คือญาติผู้เสียชีวิตกังวลแต่อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายวิมก็ให้การกับตำรวจรู้เรื่อง แล้วก็ยอมรับว่ากินยาระงับประสาทมีอาการทางระบบประสาทมาจริงๆนะคะอันนี้เดี๋ยวมันจะต้องเข้าข่ายสุขภาพจิตดีไม่ดีหรืออย่างไรเดี๋ยวไปว่ากันต่อนะคะตอนนี้ก็ ในเรื่องของคดีนั้นนะคะตำรวจก็เก็บข้อมูลหลักฐานพยานต่างๆให้มากที่สุดนะคะส่วนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ เมื่อวานนี้นายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์ก็บอกว่าตอนนี้ ได้มอบหมายให้พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ไปติดตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้แล้วนะให้ตรวจสอบอย่างละเอียด และดูสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ สาเหตุเพื่อนร่วมงานมันเกิดจากอะไร ให้เร่งปรับวิธีการทำงาน ถ้ามีปัญหาระหว่างกันให้ไปปรับจูนความคิดให้มีการปรับวิธีการทำงานอย่างเข้าใจกัน ดูแลเอาใจใส่ลูกน้องแล้วก็เจ้าหน้าที่กันมากขึ้นนะคะเรื่องนี้นายเทวลิตพัลลภก็มอบหมายอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ไปจัดการเรื่องนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากนะคะเป็นการฆ่ากันตายสามศพแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนในพื้นที่สวทพิษณุโลกนี่เป็นภาพหน้าหนึ่ง เอ็กไซต์ไทยโพสต์ หน้าหนึ่ง เอ็กไซต์ไทยโพสต์เป็นภาพนำนายวิมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่นะจ๊ะอันนี้ค่ะ